แถลงการออกมาเพิ่มเติมยังไงไหมแล้วก็สิ่งที่เราทราบเบื้องต้นคือว่าเขามีแถลงการมาแล้วขั้นตอนนะครับ
แต่ว่าก็ยังไม่ถือว่าเป็นการยุติเรื่องแต่ว่าให้โรงเรียนใช้นโยบาย
อ่าใช่ครับใช่ครับ
ยืนยัน ต้องการให้คำตอบตรงนี้นะครับการ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ถ้าถ้าเขาไม่ได้ครับส่วนกลางเขาไม่ตอบมาเลยที่จะก็คงจะมีการเคลื่อนไหวอีกไหม
เดี๋ยวก็ ทำหนังสือครับทำหนังสือไปครับผม ทำหนังสือเข้าไปที่ส่วนกลางครับ
ครับครับครับ
ครับผม
พบส่วนกลางนี่คือส่วนกลาง
ใช่ครับ หลายๆหลายๆที่ครับครับผมเพื่อที่เรียกร้องแทนเด็กนักเรียนครับ การออกมาแสดงออกวันนี้ก็หมายถึงว่าเด็กนักเรียนเองก็ต้องการ คนที่เป็นกระบอกเสียงให้เขา
ถามว่าเครือข่ายผู้รักประชาธิปไตยในการปกป้องสิทธิของเด็กเนี่ย ถือเป็นเรื่องสำคัญที่ท่านจะดูแลในส่วนนี้ใช่ไหม
สำคัญสำคัญอย่างยิ่งครับก็คือว่าโดนละเมิดในการไถ ไถผมเนี่ยครับ แล้วก็ประเด็นที่สองคือโดนกระทำทำร้ายร่างกายนะครับอันนี้คือจริงๆเป็นสิทธิ์ของเด็กว่าเขากระทำผิดจริงหรือไม่หรืออยู่อยู่ในระเบียบแบบไหนแล้วทีนี้คุณมาลงโทษเขาแบบนี้มันไม่ได้
ของเด็กๆท่านก็ยัง เอาความคิดตัวเองเป็นใหญ่ใช่หรือไม่ นี่แหละครับวันนี้แหละครับที่เราออกมา จากเครือข่ายผู้รักประชาธิปไตยแพร่ เด็กโรงเรียนนี้ สามปีที่แล้วร้องเรียนไปแล้วหนึ่งรอบ ปีถัดมาก็ยังเป็นเหมือนเดิม มาปีนี้ปีที่สามหนักกว่าเดิม ไถหัวนักเรียนไม่พอ ตีนักเรียนอีก นี่มันโรงเรียนหรือสถานพินิจกันแน่นะครับ บางคนบางท่าน บอกว่า โรงเรียนมีกฎ แล้วกฎกระทรวงล่ะครับมีเหมือนกัน ท่านอ่านมีความรุนแรงอีกหลายแบบนะครับ ถ้าพวกท่านยังนิ่งเฉยกัน ถ้าเด็กนักเรียนยังมองว่าปัญหาที่เกิดในโรงเรียน ถูกกดดันถูกทับถมมันก็ไม่ใช่นะครับ ควรมีสิทธิ์ที่จะพูด ที่จะอธิบายที่จะปราศัย เรามาวันนี้เราอยู่ในฐานะนักเรียนมาก่อน เราเจอ เราได้รับผลกระทบมาก่อนแต่เราก็ไม่อยากให้น้องๆได้เจอ
การตัดผมครั้งนี้เรากำลังจะสื่อสารออกไปว่า
อืม
ร่างกายที่อยู่ภายใต้บงการของผู้อื่น
เปิ่นเปิ่นส่งหนังสือเรียกร้องผ่าน
มัน ถูกกดขี่กดทับแค่ไหน
ผ่านหน่วยงานใดก็เจ้า
แล้วโดยเฉพาะในระบอบ
เครือข่ายเครือข่ายรักประชาธิปไตยแพร่นะ
อำนาจนิยมในโรงเรียน น้องๆหลายคนก็ต้องถูกกดทับหลายๆอย่าง
ที่ข้างรถนะนะ
แต่นั่นแหละค่ะสิทธิเสรีภาพของนักเรียนเป็นสิ่งที่โรงเรียนพึงที่จะ เปิดกว้างให้นักเรียน
เปิ่นส่งไปที่ เครือข่ายตัวเนี้ยเปิ่นส่ง
ไม่ใช่เอะอะเอะอะอะไรลงโทษแล้วตัดผม
หนังสือข้อเรียกร้อง
ครับ
นะคะ
คนส่งลงเพจนะ
ไปที่ไหน อ๋อส่งลงเพจ
รอได้แค่นี้แหละครับ
ยืนเคียงข้างนักเรียนทุกคนทุกระดับชั้นทุกโรงเรียนเพื่อต่อสู้กับระบอบอำนาจนิยมที่กดทับภายในสถานศึกษานะครับ เราเราขอให้เวลากับทางโรงเรียน เจ็ดวันนะครับตามที่โรงเรียนได้ชี้แจงไปแล้วเบื้องต้น ถ้าหากท่านยังนิ่งเฉย กับสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด เราจะต้องทำหนังสือยื่นไปที่กรรมการสิทธิ์นะครับ และในส่วนของกระทรวงศึกษาธิการต่อไปนะครับในภายภาคหน้านะครับอีกเจ็ดวันเราจะรอฟังคำตอบจากสถานศึกษาหรือแม้กระทั่งสำนักงานเขตพื้นที่นะครับที่รับเรื่องไว้นะครับ สุดท้ายนี้ การแสดงออก หากท่าน ยังไม่ตระหนักว่าหลักของท่านอยู่ในขั้นไหน ท่านอาจจะดำเนินชีวิตดำเนินธุรกิจไปได้ยากนะครับ ทุกคนไม่ว่าจะรวยจน ไม่ว่าจะขาวดำ มีสิทธิ์ ที่จะเรียกเรียกร้องสิทธิ์ของตัวเอง และรักษาสิทธิ์ของตัวเองนะครับฝากไว้ให้คิดแค่นี้ครับขอบคุณครับ
เดี๋ยวขอข้อหนึ่งหน่อยนะ